จริงดิแล้วทำไมมันมืด แปลงร่างต่อหน้าต่อตาเลย วันนี้มาหาเกมเล่นครับ ซึ่งเกมที่ผมเออได้มาเล่นเนี่ยผมคือเกมเกมที่ผมชอบเล่นมากเลยในเออในตอนงานศพนะครับ <laughs> เกมเลยว่าเล่นชอบเล่นตอนงานศพ เนี่ยครับ <laughs> Prop and Seek ครับ เกมซ่อนหาครับผม นี่ครับหาหาห้องเลยครับ มันต้องสนุกอย่างแน่นอนเลยครับ ตั้งชื่อด้วย ชื่ออะไรเดียชื่อชื่อเอ่อชื่อจาจาหาแล้วนะ <laughs> ชื่อจะหาแล้วนะครับ นี่โอ้เสียงมันอลังการงานสร้างมากครับ ต้องปิดต้องปิดเสียงไปนิดนึงครับผมเดี๋ยว มันดังเกินไปแล้วครับเหลือสักประมาณนี้พอแล้วผม เอาอะไรมากครับ เอาเสียงเพลงกูหายไปไหนแล้ว พอพูดทีก็หายเลยเนี่ยครับเริ่มหาดีกว่าครับ อะไรวะเนี่ย โอ้ยหาเอเชียผมอะไรวะเนี่ยมันเข้าไม่ได้เหรอ มันหาห้องเล่นได้ไหมวะเนี่ยโอ้ยคุณผู้ชมมีแต่คนใจร้าย เขาไม่ยอมให้เราเขาไม่ยอมเปิดให้เราเล่นเลยเฮ้ยนี่ไงเกือบเต็มแล้วเนี่ยจอยเลยครับรออะไรล่ะ ข้างหูใครมาแทงกันตายเสียงเกมมันกังวานมากเลยครับเดี๋ยวขอไปลดเสียงแป๊บหนึ่งนะครับภาพมันก็จะแบบนี้นะกระตุกไปหน่อย โอเคครับถึงเวลาตาเล่นเรียงครับเนี่ยอยากเล่นแล้วเนี่ย อุ้ยเสียงโคตรดังเลย มันคิดลดเสียงจริงวะเนี่ยเสียงมันดังแบบนี้วะเนี่ยโอ้โห มาแล้วจะได้เล่นแล้วมาแล้วครับโอ้ จะได้เล่นสักทีเนี่ย ใครมันตัวแตกตรงหน้า มาเลยครับหยุดเลยครับได้เป็นต้นไม้โคตรจ้า มันมันดีไหมเนี่ยโอ้โห น่าจะดีนะครับ คือ ต้นไม้ในเกมนี้น่าจะ น่าจะมีปรับลายบ้างเป็นธรรมดาไม่ไม่ retry ครับเราจะเล่นแบบนี้ครับ โอ้ยต้นไม้กูต้นอย่างใหญ่เลยแล้วกูจะไปแอบไหนเนี่ย เออ มันออกประตูได้ไหมเนี่ย โอ้ยอีกสิบเอ็ดวิจะหมดเวลาแล้วโอ้ยไปซ่อนไหนดีวะ เอ้ยเราเออเราเป็นต้นไม้เราต้องไปซ่อนในป่าดีวะ เนี่ยอุ้ย ไม่รู้ไม่สนแล้วกูไม่ กูซ่อนแม่งตรงเนี้ยโอ้โห เอาละครับเนี่ยซ่อนแม่งตรงเนี้ยครับ ไม่ทันด้วย เรียบร้อยครับ มันให้เวลาซ่อนแป๊บเดียวเองอะไรวะ เนี่ยครับซ่อนมึงซ่อนเป็นถังขยะอย่างเนียนเลย โอ้อะไรวะดูคนอื่นบ้างครับโอ้อันนี้อันนี้เป็นพวกนี้เป็นเรือเลยเหรอ เฮ้ยทำไมมันซ่อนเนียนจังอะไอ้พวกนี้มัน professional นี่ว่ะ โอ้เก้าอี้นี่นี่เราเรียกว่าสายแอบ กูไม่มีที่ซ่อนแล้วกูแอบแม่งเลยอะไรแบบเนี้ยครับโอ้แล้วมึงแอบตรงนี้ หาเจออย่างง่ายไอ้นี่มึงทะลุประตูด้วย มึงทำได้ไงวะเนี่ยโอ้ชีวิตมึง เสาไฟ เสาไฟ เสาไฟบ้านไหนมันมาขึ้นตรงบันไดวะเนี่ย ครับโดนรู้ตัวแล้ว เรียบร้อยโอ้โหโดนจับอย่างง่ายเลย ไอ้พวกนี้มัน professional โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้ยมัน โอ้ยมันมันคืออะไรวะทำไมมันเนียนจัดเลยวะเนี่ย เนี่ยไอ้พวกนี้มันโปรเลยครับโอ้โหเนี่ยต้นไม้ ต้นไม้เออซูมออกมาไงวะเนี่ย แบบอืมเนี่ยเขาเรียกว่าคนซ่อนเป็นครับส่วนกูซ่อนไม่เป็นครับมึงวิ่งหนีโชว์ด้วยโอ้โห อย่างเซียน เนี่ยโอ้โหมือ sniper อยากเล่นเป็นคนหามั้งอ่ะ อยากเล่นเป็นคนหาจังเลย ขอเล่นหน่อย อันนี้อะไร ไอเรือนี่มันเนียนจังเลยเฮ้ยมันมีคนยิงโดนแล้ว นะครับพอยิงโดนปุ๊บก็เริ่มรู้ตัวครับ เรียบร้อยครับไอ้นี่ใครวะเนี่ยทำไมมันเฮ้ย เฮ้ยมันซ่อนเป็นประตูบ้านเลยเหรอวะ เฮ้ยทำไมมันทำไมมันเนียนจัดชัดเลยวะเนี่ย เฮ้ยพวกนี้มันเทพมันเทพกันเกินไปแล้วครับอืมเทพเกินไปที่ใจจะรับไหว เฮ้ยมันไม่มีใครรู้จริงเหรอนะโอ้โหอัธบ้านทเมืองอืมนี่น่าจั่ว ทำไมเขาไม่รู้วะ อะไรไอ้นี่อะไรเป็นกล้องกันเต็มเลยเนี่ยคือเออมุมมองเหรอ เฮ้ยแล้วไอ้นี่คืออะไร แล้วไม่ไปอยู่ข้างล่างนะมันไปอยู่ข้างบนทำไมเนี่ย โอ้แล้วไม่มีใครรู้ด้วยนะเสาไฟบ้านเนี่ยมาขึ้นตรงระเบียงมาเฮ้ย โอ้ยอันนี้ก็ อันนี้ยิ่งเข้าไปใหญ่เลยครับอืมป้ายที่ไหนเขามันมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยป้ายเขามาอยู่เขา ป้ายเขาแปะอยู่บนฝาผนังอันนี้มาอยู่ มาอยู่ตรงเออบ่อน้ำ โอ้อันนี้อันนี้เข้าท่าเข้าท่าก็บ้าแล้ว กระถางต้นไม้อะไรมาอยู่บนต้นไม้วะเนี่ยเออเออมีมีความเป็นไปได้กระถางมันต้องอยู่บนต้นไม้ดีวะไอ้นี่ทำไมกระโดดสูงอย่างไรวะเนี่ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อันนี้โปไหมเนี่ยมันโดดสูงกันจังเลยเอาละครับ เริ่มเบิดเริ่มไล่ล่าอย่างเมามันแล้วแล้วไอ้นี่ทำไมมันโดดสูงยังวะ เอาโดดสองโดดแบบ double jump อะไรอยู่เนี่ย เริ่มโหดร้ายแล้วเริ่มยิงไปทั่วแล้วครับข้างหน้ามึงเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย นิดเดียวนะมึงยิงไปเรื่อยมันก็โดนแล้วนะไอ้ยิงจะโดนแล้ว เย้ชนะชนะเพราะทีมเราโปรมากรอบนี้กูขอดีๆด้วยชั้น <laughs> ชั้นวางของเออชั้นวางของนี่มันจะซ่อนตรงไหนได้บ้างครับ รีมันมันมันรีแล้วมันเสียหนึ่งพันหนึ่งพันอะไรวะ แต้มมันนี้เหรอผมไม่มีอ่ะ แล้วทำไมคนอื่นเขาเดินออกไปได้เอามันเดินออกไปได้เลยนี่หว่า <laughs> ส่วนกูกูก็นึกว่าจะเป็นชั้นเล็กๆที่ไหนได้โอ้ยอนุบาลเมือง <laughs> แล้วกูจะไปซ่อนไหนวะเนี่ยมันวิ่งได้ไหม ไม่วิ่งไม่ได้ด้วย เอ้ยมันเอาไปซ่อนตรงไหนดีวะกู กูมันแอบตรงนี้ได้ไหมเฮ้ยเนียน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 ก็บ้าแล้วแต่มันก็เนียนอยู่นะ ไม่รู้ว่าเนียนไหมแต่แต่กู มันเซ็ตเซ็ตเนียบ <laughs> ปีดแล้วครับไม่สดแล้วครับ เฮ้ยไปดูคนอื่นอยากเห็นคนอื่นนะ มันดูคนอื่นยังไงมัน third กับมัน first person แล้วกูอยากจะไปดูคนอื่นมั่งอ่ะ อุ้ยเริ่มมาเริ่มเห็นอย่าอย่ายิงเราเราเป็นแค่ชั้นวางของธรรมดาเราไม่มีพิษมีภัยหรอกเออเออเพื่อนโดนไปแล้ว ส่วนคุณที่จะรอดไปเนี่ยอย่ายิงเลยเลยฮะเราเออเราเป็นแค่ <laughs> เราเป็นแค่หมาหน้าโง่เราเป็นเราเป็นแค่ชั้นวางของหน้าโง่ในในอย่ายิงเลย เฮ้ยอย่าหันมาถ้าหันมารู้มันรู้ตัวแน่ เฮ้ย อย่าอย่าเห็น ได้โปรดอย่าเห็นที มันมันไม่มันไม่เห็น เฮ้ย ไอ้มันมองเราแล้ว <laughs> เดินไปเดินไปเราไปแค่หมาหน้าโง่เราเราไม่ใช่เราไม่ใช่อะไรที่ในในในควรจะสงสัยเลย เราไปแค่ชั้นวางของธรรมดาไม่มีพิษมีภัยหรอกอย่าอย่าเดินเอ้ย <laughs> อย่าหันมาโอ้โคตรโคตรลุ้นแล้วมันนับเวลาถอยหลังอะไรวะเนี่ย ทำไมมึงเดินวนๆเวียนๆอยู่แถวนี้มันไม่มีอะไรหรอก เฮ้ย <laughs> อันนี้คือลี เฮ้ยมันยิงอะไรเมื่อกี้ ทำไมกูเป็นรถ โอ้ยแล้วกูจะไปซ่อนไหนเนี่ย เออ เป็นรถแบบงงๆกูเป็นรถแล้ว อุ้ยมันมันไม่เลือกได้ไหมอ่ะ ไม่น่าเลือกเลยอะไรวะไม่เป็นไรครับเราจะได้ดูคนอื่นมั่งครับ จะดูแบบเออ professional เขาเล่นกันแบบยังไงครับแบบเนี้ย เนี่ยยิงกันเดิดยิงกัน ทำไมอันนี้มันเนียนจังเลยวะมันแปะข้างบนนี่ก็ได้เหรอโอ้จิ๊บคุณคุณจิ๊บครับคุณคุณโคตรโปรเลยครับไม่มีใครเห็นเลยสักคน เนี่ยเออฉันวางของมันกูเลยนี่ว่ะ เอ้ย มันเทพมากเลยพวกนี้ อยากเดินบ้างอะเดินไงอะกดเดินไง คลิกขวาไม่ใช่คลิกซ้ายคลิกกลางไม่ใช่ โอ้ยอยู่เป็นงูนี่ฉกแล้วเนี่ยฉกขาแหกแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมปืนเขาสวยอย่างเลยอยากอยากเล่นเป็นคนหาแล้ว โดนไปแล้วโดนเก็บไปอีกหนึ่งคนแล้วเฮ้ยนี่ โอ้ watch watch and เออ watch and อะไรเนี่ยคอกนาฬิการ้านขายนาฬิกา แล้วนั้นร้านขายนาฬิกามาอยู่เลยตรงนี้ มันมีนาฬิกาให้มึงไหมเนี่ยโอ้อยู่ทำไมเขาชอบมาซ่อนตรงบ่อน้ำจังเลยมันมันโปรเหรอครับ จะถึงเวลาเออเปลี่ยนแล้วครับ <laughs> พวกมึงไม่รอดแน่ครับ นี่เนี่ยโอ้โห ยิงเริ่มยิงมั่วมันต้องโดนสักนัดเลยใช่ปะ เฮ้ยอยากเดินได้มั้งอ่ะ เฮ้ยเดินได้แล้วไม่ใช่ไหมไม่ใช่ เราอยากเดินได้มั่ง ยังไม่รู้เออผมผมเพิ่งโหลดมาเล่นครับ <laughs> ไม่รู้มันเล่นยังไง ไอ้ห้องนี้มันน่าซ่อนเหมือนนี่ว่ะถ้าเกิดได้ของดีๆมาซ่อนห้องนี้ด้วย เรียบร้อยครับ ชนะ <laughs> ชนะแบบงงๆเลยครับ ยิงกันลั่นมาก ขอดิขอของดีๆหนึ่งทีโอ้ย กูได้กันศาสตร์ โอ้แล้วกันศาสตร์มันจะไปแปะตรงไหนได้มั้งวะ มันมันต้องได้เนาะมันมันต้องได้สักที่ครับ เริ่มเล่นได้ยังอยากเล่นแล้ว เนี่ย <laughs> กันศาสตร์ แล้วกูจะไปแปะตรงไหนดีไหม เออมันมันต้องไปแปะตรงประตูไงคุณผู้ชมเอ่อประตูมันอยู่ตรงไหนมั่งไงไอ้ตรงนี้เขามีกันศาสตร์ประจำตัวอยู่แล้ว เฮ้ยมึงอย่ารีบมึงอย่ารีบอุ้ย โอ้โหโอ้โหเริ่มนับ พอเริ่มนับปุ๊บกูก็เริ่มรีบไอ้มึงฟีดอะไรกูเนี่ย นี่โอ้ยกันศาสตร์บ้านไหนมันแปะอย่างนี้เว้ย เฮ้ยมันต้องแปะแบบเนียนกว่านั้นดิวะ เฮ้ยมันมันฟีดได้ไม่ตรงเลย นี่โคตรเนียน โอ้ย เขาเรียกว่าโอ้โหเนี่ยครับเขาเรียกว่า professional ครับเขาไม่รู้เหรอว่าผมไปอยู่ตรงนี้ เนี่ยมาเลยครับบอกเลยว่า ต่อให้เล่นยังไงก็ไม่เห็นแน่นอนครับมันโคตรจะเซียนขนาดนี้ นี่ นี่ครับโอ้โหมุมมองแบบ มันโคตรจะ นั่นมันมันเนียนอย่างนี้วะ เนี่ยครับ มึงมึงไม่รู้เหรอกูกูนั่งอยู่นี่ยิงไปเรื่อยก็ไม่เห็นนะครับกันศาสตร์นี่มันเนียนมาก อืม อยากอยากเห็นมุมมองเพื่อนบ้างไงมันมองไงวะ เดิน <laughs> อย่าเดินกดกดไปเรื่อยนิด เมื่อกี้กูกดปุ่มเลยวะเนี่ย เอาแล้วครับเอาแล้ว <laughs> เริ่ม เริ่มเริ่มว้าหวั่นแล้วครับ มันจะให้เปลี่ยนตัว ถ้าถ้าเราไม่กดเปลี่ยนนะมันจะมันจะได้ปะ อยากรู้ อุ้ยได้ป้าย ไม่อยากได้ป้ายเอาคนอื่นออกไปไกลๆเขาจะเห็นกูแล้ว โอ้ย อย่าอย่าอยู่แถวนี้ <laughs> โอ้ย มึงมาป้ายเอาป้ายไปป้ายที่ไหนดีครับเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหโคตรเนียนเลยเนี่ยเขาเขาเรียกว่าเป็นร้านอาหารครับร้านนะกูเป็นแค่ป้ายหน้าโง่มึงไม่ต้องมาหากูหรอก <laughs> เฮ้ยข้างหน้านั่นมันเป็นร้านอาหารนี่ว่ะเฮ้ยเราเราเจอที่เนียนกว่านั้นแล้วเฮ้ยมันมันเห็นมันเห็นเฮ้ยแอบแอบแอบครับกูกูไม่ใช่อะไรที่ไหนแล้วกู กูเป็นป้ายร้านขายกาแฟ เฮ้ยอย่าเดินมาอย่าเดินมาเฮ้ยมัน เห็นไกลๆมึงนี่เขาเรียกว่าโปรมองทะลุใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามึงอย่าเดินมานะเว้ยมึงอย่าเดินมากูจะไปซ่อนตรงนู้นแล้ว <laughs> มันยิงกูแน่ครับกูโคตรจะเด่นเลย <laughs> มันยิงกูแน่เลย มันจะยิงกูไป มันจะยิงกูไป ไม่เอา ไม่ครับ มันยิงมันมันมันยังมันยังงงเลยครับ <laughs> เราต้องเราต้องปลดครับ เฮ้ยนี่ไงร้านกาแฟ เนี่ยมันจะเนียนกว่านั้นครับถ้าเรามาอยู่ตรงนี้ เอ้ยนี่เขาเรียกว่าร้านกาแฟครับ ร้านกาแฟก็ต้องมีเออป้ายป้ายรายการอาหารใช่ป่ะ <laughs> เดี๋ยวเดินเดินมาครับ <laughs> มันเห็นเราแล้ว มันยิงเราแล้ว <laughs> เริ่มยิงมั่ว เริ่มยิงมั่ว มึงจะยิงโดนกูไหมล่ะ มึงไม่รู้หรอกว่ากูอยู่ตรงนี้อ่ะ <laughs> มาแล้ว มาแล้ว นี่เริ่มมั่วแล้ว แล้วก็นี่กูเดินโชว์ตัวเลย <laughs> กูเดินโชว์ตัวแล้ว โคตรที่จะเจ๋ง ขอดีๆ ขอดีๆ ขออีกรอบนึง <laughs> โอ้ยกูได้อะไรเนี่ย มันมันเป็นถังโบกปูนเหรอ อะไรไม่รู้อ่ะ โอ้โคตรใหญ่ กูจะไปซ่อนตรงไหนให้มันเนียนเนี่ย เออ มันสิงเข้าไปในอะไรได้ไหมอ่ะ มันสิงเข้าไปไม่ได้ เอ้ยแต่แต่ตรงนี้มันโคตรจะกว้างเลยนะครับ มันอาจจะมันอาจจะเนียนก็ได้ ใครจะไปรู้เนี่ย ตรงนี้เลยครับ เขาไม่รู้หรอกว่าเราอยู่ตรงนี้ <laughs> ทำไมขามันลอยวะเนี่ย กระโดดได้ไหม เสียงโดดโคตรน่ารักเลยเนี่ยกูซ่อนตรงนี้ครับ กูจะลอยให้มึงด้วย มันมีอะไรที่ดีกว่านี้ไหม ตายไปหนึ่งแล้ว ตายไปสามแล้วด้วย เฮ้ยถ้าเกิดเรามาซ่อนตรงนี้ได้ปะ เฮ้ยมันมันไม่ได้ มันไม่ได้ จะมีคนรู้ จะมีคนรู้ ไม่ได้ครับ เราต้อง เราต้องแอบครับ มันไม่เนียนนะคะมันลอยอ่ะ <laughs> โอ้อะไรวะ ทำไมเราไม่ได้เป็นของชิ้นเล็กๆ นี่ถังน้ำมัน เฮ้ยถังน้ำมันก็ต้องไปอยู่ข้างหลังเนี่ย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 โอ้โหยังเนียนเลยเนี่ย ถ้าซ่อนแบบแอบไปแบบเอาตูดไปประชิดอะไรแบบนี้ครับ มันจะเนียนมากเลยนะ ไอ้อันนี้อะไรเนี่ย เสาไฟ เสาไฟเขาควรอยู่ตรงนี้ใช่ไหม โอ้โหเฮ้ยมันเนียนเหมือนกันนะเว้ย แต่แต่เสาไฟมันมัน มันโดดเด่แล้วฐานมันลอยด้วยแหละ โอ้ อันนี้อะไรเฮ้ย มึงมากองเลยขวดเหล้าทำไมมันอันใหญ่อย่างเลยวะเนี่ย เราเราเราต้องไปดูใกล้ๆครับ
Nine, eight, seven, six,
โอ้ยอยากเล่น อยากเล่นเป็นคนหา
two,
อันนี้อะไรวะ <laughs> นาฬิกามึงมาอยู่บนเรือ โคตรของแท้เลยครับ นี่เริ่มยิงไปเรื่อยแล้วทางน้ำมันไปไหนเนี่ย อ๋อ น่าจะ <laughs> น่าจะจบชีวิตไปแล้วนะครับ ไอ้มันหมุนอยู่นั่นน่ะ ซ้ายมือน่ะ ไอ้โต๊ะนั่นมันหมุน มันหมุนวนๆเวียนๆเลยไม่เห็นกันจริงดิแล้วทำไมมันมืด แปลงร่างต่อหน้าต่อตาเลย เอาแล้วมึงไม่รู้ด้วย โอ้ โอ้ยยิ่งยิ่งไม่รู้ ยิ่งรู้ยิ่งไม่เข้าใจครับ เฮ้อกระโดดไม่รอดครับ ถ้ามันจะเปลี่ยนร่างแบบนั้น ไม่รอดครับเป็นใครก็ไม่รอดหรอกครับ ไอ้นี่มันซ่อนที่ซ่อนเก่าแล้วนี่หว่า แต่มีดก็สวยยังเลย เพื่อนเราอยู่ไหนหมด อันนี้มัน เนี่ยทำไมเราไม่ได้ไปของแบบนี้มันมันอันเล็กน่ารักมากเลย มันซ่อนได้ง่ายมากเลยนะ แล้วใครเข้ามาหัวเราะฮ่าฮ่า อันนี้ อันนี้ก็ใช้ได้ เฮ้ยใครเข้ามาขี้แตกข้างหู เนี่ยมันเนียนตรงไหนวะเนี่ย ถ้าวางโต๊ะแบบถ้าเกิดโอ้กูเออกูเอาโต๊ะมาวางแบบนี้แล้วคนข้างหลังเขาจะนั่งยังไง ไม่โอ้ยพวกนี้เขาไม่ช่ำชองเลยเนาะ แล้ววางไม่ตรงด้วยนะ นี่ครับนี่ครับคือคนคนไม่รู้ครับคนหลง เดินไปทั่วแล้วครับ เริ่มสับสนงงงวย เริ่มหาไม่เจอกันครับ เดี๋ยวต้องยิงโดนแล้วนี่นี่ นี่นี่ สุดท้ายมึงก็ตาย กูแช่งมึงไปนานแล้วโต๊ะบ้าโต๊ะบออะไรโต๊ะโต๊ะสองที่นั่งแต่มึง แต่มึงนั่งได้ฝั่งเดียว โอเคครับผมมันก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมวันนี้ก็เออเต็ม steam แล้วครับ หาอะไรคลายเครียดแล้วนะครับผมงั้นก็เจอกันเมื่อผมขยันนะครับผมงั้นก็เจอกัน part หน้านะครับ บ๊ายบาย